อืมนะพูดซะจนแบบโห อีพ่ออีแม่ค่อยได้ยินเนี่ยนะคะเห็นคำพูดที่เขียนสกปรกของคุณเนี่ยนะคะ ตกใจหมดเลย เขาละอายอาย อายอายที่จะให้คนดูอายเก็บไว้มิดชิดขนาดนั้นยังว่าเขาแหกอีก เฮ้ยบ่แต่งงานก็บ่ได้เห็นกับข่อยง่ายๆเด้อขนาดแต่งงานแล้วข่อยยังอายเด้อ ห่วย ข่อยบ่แม่นคือพวกเจ้าได้สิได้แหกง่ายๆน่ะ แล้วมองว่าเพราะตัวเองไม่เห็นคุณค่าตัวเองไงแหกให้เขาดูง่ายๆเขาก็ไม่เอาไงคำว่ารักของผู้ชายนะคือฝันร้ายของคุณน่ะนะคะเพราะอะไรเพราะคุณแหกให้เขาดูหมดแล้วคุณไม่มีค่า เขาอิ่มแล้วเขาก็บายบาย นะเพราะเขารู้ของคุณในของแหกให้ดูทุกคนไม่ใช่แค่เขาคนเดียว คุณต่ำ คุณคิดคุณตัวคุณเป็นยังไงคุณคิดว่าคนอื่นเป็นอย่างคุณนะคะนะ อย่ามาพูดคำนี้กับนางนางไม่ชอบ นางไม่ชอบผู้ชายนะคะนะนางแกบอกให้นะต่อให้เขานะคะคิดว่าคุณเนี่ยอืมนะเซ็กซี่ไว้สวยน่ารักนะคะแต่นะคะสะกิดทีเดียวเถอะ วิ่งตามถึงที่แล้ว นะคะแล้วก็เหมือนที่คุณเขียนนะแหกนั่นน่ะนะคะแหกทุกวันทุกวันเขาเลยเบื่อ นะคะไม่มีค่าเลยไม่มีค่าอะไรเลย นะง่ายเกินนะนะเขาก็คิดว่าเออแหกให้เราวันนี้พรุ่งนี้ก็ไปแหกไอ้คนใหม่ นี่ไงเขาถึงไม่เอาจริง ไม่ว่าฝรั่งว่าไทยเขาก็เหมือนกันนั่นแหละ คนที่เขาเอาน่ะนะคะเขาไม่เคยเจอเขาเลยเอาแต่ถ้าวันหนึ่งเขาไปเจอคนที่ดีที่ใช่ ที่เขามองแล้วนะคะ เป็นคนดีแล้วเขาคุณไม่ดีเนี่ยเขาก็ทิ้งคุณอยู่ดีค่ะ ต่อให้เขาไม่เคยมีประสบการณ์อ่อนหัดมาแค่ไหนก็เถอะ เขาก็ทิ้งคุณอยู่ดี นะเหมือนผู้ชายเนี่ยนะคะ โทรศัพท์มา เปิดกล้องหน่อย เปิดกล้องหน่อยเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย เอาแก้แก้แก้เอาถอดถอดถอดแล้วคุณทำตามหมดน่ะ คุณคิดว่ามันจะบินมาแต่งงานกับคุณไหม ถามหน่อย มันไม่เอาหรอก คนที่มันจะเอาน่ะ มันไม่กล้าพูดคำนี้ด้วย นะคะ มันไม่กล้าพูดคำนี้ด้วย เพราะนางรู้จากอะไรก็สามีนางนี่ไง ไม่เคยขอ ไม่เคยขอดูเลย ไม่ค่อยมีเวลาคุยด้วยทำแต่งาน นะคะ จนนางคิดว่าเขาจะไม่บินมาเอานางแล้วแต่เอ๊ะก็งงทำไม <coughs> ทำไมมั่นเราทำไมส่งเงินมาให้เราซื้อแหวนวะยังไม่คิดว่านะคะ เพราะเขาไม่พูดล้ำลีล้ำไหล แต่พอถึงเวลาเขากับบินไปแต่งงานเราเขาอายเรา เราก็อายเขาคนที่จะรักกันจริงอ่ะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าคนมันจะไม่มาเอาเนี่ยนะคะเออาก็เซ็กซี่ เข้ามาก็เซ็กซี่อยู่นั่นแหละ ขอดูโน่นดูนี่ ขอดูดูรูปภาพคุณหน่อยไอ้พวกนี้เนี่ยมาแค่สนุก นะคะ นะ คุณก็เชิญแหกไปเถอะค่ะนะคะแหกไปแล้วรอไปอีกชาติหน้า นะ ชาติหน้านู่นแหละ ใครเขาก็อยากได้เมียดีเด้อล่ะ ใครเขาจะเอาไอ้แหกๆง่ายๆนะอืม นะ จริงครับนะคะ <laughs> มาแหก <laughs> ถึงบ้านผมก็ไม่ดูครับ <laughs> ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ ถึงรู้นะคะ ใช่ถามทุกคนที่นี่เลย แล้วก็ผู้หญิงเขาที่มีเงินหน่อยเขาก็จะไปฉีดกันค่ะ เพราะว่าผู้หญิงที่นี่จะปากบาง ปากกว้างแต่ปากบางนะคะ ปากกว้างแต่ปากบาง เขาก็เลยไปฉีดค่ะ ฉีดข้างล่าง ฉีดข้างบนนะคะ แล้วก็นะคะทำกันค่ะนะคะ เพราะว่าผู้ชายเขานะคะชอบปากดูปากเซ็กซี่ ต่อมานะคะ ต่อมาก็คือรูปร่างเรานี่แหละนะคะ รูปร่างนะคะ รูปร่างแล้วก็เขาชอบให้ผู้หญิงแบบแต่งตัวแบบไหนแล้วเขาดูดีนะคะ เขาชอบอันดับหนึ่งคือเขาชอบ